วันนี้เรามาคุยกับทางคุณแม่น้องดานะครับฟาริดาฟาร์มปูนาคุณแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณแม่ผมอยากจะทราบว่าที่มาที่ไปของการทำฟาร์มตรงเนี้ย คุณแม่คิดยังไงถึงมาทำตรงนี้ฮะ
อ่า ตั้งแต่แรกเริ่มเลย เมื่อก่อนก็จะเลี้ยงปลา เลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ไทยขายเลี้ยงปลาก็เจ๊ง
ครับ ครับ อ้าว
นะ ไอ้ที่เจ๊งนี่ไม่ใช่ว่าเจ๊งเพราะว่าอะไรนะ เราเลี้ยงจนโตเราจะจับขายได้แล้วก็มีขโมยมาลัก
อ๋อ
อ่ะ นี่คือหนึ่งอย่างนะที่เราเจ๊ง
ครับ
สอง อ่ะ เราเปลี่ยนจากเลี้ยงปลาแล้วเรามาเลี้ยงไก่ไทย เราก็กะว่าเออเพาะพันธุ์ไก่ไทยให้ได้เยอะๆ เราก็จะได้มีขายนะ หมากัดตายวันละสิบตัว มันจะไหวไหมกับอาชีพนี้
ว้า ป้า
อ่ะ ไม่ไหวเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นมะนาวมะนาวซึ่งเราปลูกเนี่ย
อ่า
มันชื่อพันธุ์น้ำเพชร
อ่า
แต่มะนาวไม่มีเมล็ด มีแต่น้ำล้วนๆเลย
อืม
อ่ะ มันก็โอเคนะ มันก็ได้อยู่นะ แต่ว่าถามว่ามันพอใช้หนี้ไหม ไม่พอ พอแค่มีกินมีใช้ไปวันๆหนึ่ง
อืมครับ
อ่า ลูกก็ยังต้องแบบไม่มีอ่ะ เพราะเขายังเรียน เขาเริ่มเริ่มจะเข้ามหาลัยแล้วปีหนึ่ง
อ่า ครับ ครับ
ไอ้มาอยู่มาวันหนึ่งเราก็ว่าเออลูกวันนี้เราไม่มีเงินไม่มีเงินจะให้ลูกไปโรงเรียนพรุ่งนี้ ก็ชวนเขานะออกไปสวนเพื่อไปเก็บมะนาวที่เราปลูกนี้แหละ
อืม ครับ
เพื่อว่าจะเอาไปขายวันอาทิตย์เย็นวันจันทร์เขาก็จะได้มีเงินไปโรงเรียน
ครับ อืม
จังหวะที่ไปมันก็จะไปเห็นปูนาตามท้องนา
อ่า
มันถูกเบื่อยาตายเป็นกองๆเลย
อ่า
อืมเขาก็บอกว่า เขาก็ถามเราว่า เอ้ยทำไมเขาต้องเบื่อยา เราก็บอกว่าที่เขาเบื่อยาก็เพราะว่ามันจะไปกัดต้นข้าวเขา ชาวนาก็จะไม่ได้ข้าว
อ๋อ
มันก็ทำให้เขาต้องเขาก็พูดว่าน่าสงสาร เราก็ไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งก็ไปเก็บมะนาวจนเสร็จแล้ว ก็เก็บจากเข้าบ้านก็เอ๊ะเขาก็หิ้วกระป๋องมา เราก็ถามอะไร เขาก็บอกปู เอ แม่คิดในใจเลยว่า สงสัยจะไปต้มกิน คิดแบบนี้จริงๆอืมจนเราเขาก็บอกแม่เดี๋ยวไปเอาโคลนหน่อยถามว่าเอาไปทำอะไรหนูจะฝึกเลี้ยงปูนาจะบ้าเหรอเราก็พูดกับลูกว่าจะบ้าเหรอแล้วนี้ปุ๊บเขาก็บอกเอาขึ้นมาเหอะเอาเดี๋ยวโคลนมาเอาต้นข้าวมา
อ่า ครับ
พอดีมันจะมีจังหวะมีรอง มีกะละมังที่เราเคยเลี้ยงกุ้งก้ามแดง
อ่าครับ
อ่ะกุ้งก้ามแดงก็เคยเลี้ยงนะแต่พูดไม่หมด <laughs> มันก็เจ๊งไปละอ่ะ
โอ้
เราก็เอาดินมาจำลองใส่เข้าไปในบ่อ
ครับ
เอาผักบุ้งใส่ เอาข้าวปัก ทุกอย่างจำลองเหมือนท้องนาหมดเลย
อ๋อ
แล้วก็เอาปูใส่เข้าไป
ครับ
หลังจากนั้น <laughs> ไม่ถึงสี่ห้าวันมั้ง ปูตายหมดเลยตายหมด
ตายหมดอา
แล้วมาอยู่มาวันหนึ่งเขาก็บอกว่าแม่เดี๋ยวหนูอะเอาดินออกให้หนูทีดินในรองอะแล้วก็บอกจะทำอะไรอีกเขาบอกเขาจะฝึกเลี้ยงปู
ครับ อ๋อ
เอาอีกแล้วเหรอ
อา
เราก็ถามเขาว่าเอาอีกแล้วเหรอเขาบอกใช่ เพราะว่าหนูจะต้องลองดู แต่คราวนี้หนูจะไปซื้อพ่อแม่พันธุ์ที่พิจิตร
อาครับ
อ่า ซื้อเขาเขาขอเงินพ่อเขามาห้าพัน เราก็บอกกับลูกว่าอย่าเอาเงินห้าพันไปเลยเอาเงินห้าพันนะจ่ายค่าไฟเถอะเพราะไม่มีเงินจ่ายค่าไฟอันนี้เรื่องจริงนะ
<chuckles> อืมครับอืม
อ่าไม่มีเงินจ่ายค่าไฟ เขาบอกไม่ได้ไม่ให้อันนี้แม่อย่ามายุ่งหนูจะจะลองดู เราก็เออลูกไม่ให้ก็ต้อง
อืม
เลี้ยงอะไรไม่เลี้ยงเลี้ยงปู
<laughs> เลี้ยงปูอา
คือคิดอย่างนี้จริงๆว่าเฮ้ยเลี้ยงอะไรไม่เลี้ยงเลี้ยงปูจนกระทั่งวันหนึ่งเขาหยุด
อาครับ ใช่
พ่อเขาพาไปพิจิตรไปได้ปูมา คู่ละห้าสิบนะตอนนั้นนะได้มาร้อยคู่
อืม
ก็ใส่ไปเลยเต็มรองเลยแล้วก็จะมีกระบะทรงเนี้ยลูกหนึ่งอ่าแล้วก็ลองลองกะละมังซักผ้าใบใหญ่ๆแล้วใส่กระเบื้องเข้าไปทีนี้ไม่ไม่เลี้ยงแล้วในขี้ดิน
อา ครับ
เปลี่ยนมาเลี้ยงในระบบน้ำใส
อาครับ
นี่น้ำใสน้ำใสแบบนี้เลยนะ
อา
เนี่ยแบบเนี้ย
ครับ
เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็ เราก็เริ่มทีนี้เขาไปเรียนเราอยู่บ้านเนี่ยเราก็ต้องดูใช่ไหมดูทุกวันเลย
ครับ
ก็คือจากไม่เคยรู้เลยว่าปูนามันผสมพันธุ์กันแบบไหนปูนาลอกคราบแบบไหนปัจจัยการตายของปูคืออะไรเราไม่เคยรู้เป็นลูกชาวนาก็จริงแต่ไม่เคยรู้อย่างเดียวว่าต้มกิน
อา
จนกระทั่งวันหนึ่ง เราก็อ้าว นี่ลอกคราบเหรอเราก็เริ่มเห็นแล้ว กระดองสีมันก็จะเปลี่ยนเริ่มเห็นแล้วอะลอกคราบคืออย่างนี้มันก็อยู่ในสมองแล้วนะหนึ่งสอง เราก็จะเริ่มตั้งแต่มันเริ่มผสมพันธุ์กันเราก็จะเห็นแล้วตัวเมียขึ้นตัวผู้อ่ามันไม่ใช่มันไม่เหมือนมนุษย์เว้ย
อา เออ
มนุษย์ตัวผู้ต้องขึ้นตัวเมียอันนี้ตัวเมียขึ้นตัวผู้เราก็เห็นเห็นเสร็จปุ๊บมันผสมพันธุ์กันเสร็จปุ๊บเราจับตัวเมียแยกเลย
เออๆๆใช่ๆ ครับ อา
แยกเสร็จปุ๊บเราไปจดเป็นปฏิทินเลย ว่าวันนี้เราจับแยกมาวันที่เท่าไหร่ เราจะมาดูระยะการฟักไข่ของเขา แล้วเสาร์อาทิตย์ที่เขาหยุดก็คือมาช่วยกันล้างกระชัง
ครับ อาครับ
แรกๆเราไม่รู้หรอกว่าจะต้องล้างขนาดไหน
อืม
เราก็มาคิดว่าถ้าเราจะใช้ออกซิเจนมันก็ไม่ธรรมชาติจะไปใช้สารเลี้ยงปูเราก็กลัวมันจะไม่ธรรมชาติ
อืมครับ
เราก็เลยเอาแบบเนี้ยมีแบบไหนใช้แบบนั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องไปสร้างให้สวยหรูแต่ทำยังไงก็ได้ให้ปูรอด
อืมใช่ครับ
อ่า หลังจากนั้นผ่านไปประมาณสักสามเดือนก็มีลูกปูเกิดขึ้นมาโอ้เยอะมากเลยอ่ะเยอะมากเลยเป็นเป็นเป็นลูกเห็บเลยอ่ะเยอะมาก
อืม ครับ
ทีนี้เขาเราก็ไม่รู้จะให้อะไรกินอ่าอ่าเราก็ไม่รู้อีก
อา <chuckles> อา
คำว่าไม่รู้ เขาก็บอกว่าแม่เดี๋ยวเอาไข่แดงนะแต่แม่ให้ให้ทีละนิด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 นะ อ่าให้เลี้ยงเลี้ยงคล้ายๆกุ้งก้ามแดงอ่า
ครับ อ๋อ อาๆๆๆๆ
เอาไข่แดงต้มสุกอ่ะหยดหยด เขาก็ไปโรงเรียนเราอยู่บ้านปุ๊บโอ้ยมันเยอะอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่อิ่ม
<laughs>
ตัวมันเพียบเลย
เออ
พัดซัด
<laughs> ครับ
พอสุดท้ายบ่ายสองโมงน้ำเป็น
<chuckles>
<laughs> น้ำยืดเลยนี่คือ การที่เลี้ยงแล้วไม่รู้
อืมใช่ครับ
ถามว่าใจคอไม่ดีเลยเพราะกลัวว่าเดี๋ยวเย็นลูกกลับมาลูกจะต้องว่าเราแน่ๆเลยเราก็ไปรับลูกเสร็จปุ๊บอ่ะเราก็บอกเออมีอะไรจะบอกเขาก็ถามว่าเรื่องอะไรเราก็บอกว่า
อา
วันนี้ลูกปูตายหมดเกลี้ยงเขาบอกฮะ
<laughs>
ทำไมอ่ะก็กูกลัวมันไม่อิ่มอ่ะโทษนะถ้าพูดไม่เพราะ
อาๆเอาเลยครับ
เอาเอาเอาที่เราคุยกับลูกเลยก็กูกลัวมันไม่อิ่มกูก็เลยให้ซะมันบอกโอ้เขาก็เลยพูดขึ้นมาคำว่าเออแม่ดีแล้วล่ะเราจะได้รู้ว่า
เอาคุยกันเลยครับ อา
ลูกปูตัวเล็กไม่สมควรที่จะให้อาหารเยอะเกิน
อา
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยจากประสบการณ์ล้วนๆเลยไม่เคยไปเรียนรู้ที่ไหนเลย
อืม
รู้จากตัวปูนา
ครับ
นักข่าวท้องถิ่นเขาก็ติดตาม เฟซบุ๊ก น้องดาอยู่
ครับ
เขาก็เห็นแล้วไอ้นี่ทั้งปลูกมะนาวทั้งนู่นทั้งนี่อ่ามาเลี้ยงปูอีกแล้วเขาก็ขอเข้ามาถ่ายทำรายการ
ครับ
เราก็บอกเราไม่ใช่ฟาร์มเขาบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรน้องเป็นนักศึกษา
ฮะ
อยากจะให้คนเห็นว่าน้องเนี่ยเป็นนักศึกษาก็สามารถทำเกษตรได้อ่ะเขาก็เข้ามาถ่ายถ่ายก็
อืม
ถ่ายปุ๊บ on air ไปวันแรกปุ๊บโอ้โห คนหลั่งไหลเข้ามาเต็มเลยทัวร์ลงเลย
ทัวร์ลง <laughs> ครับ
อ่ะแล้วทำไงอ่ะ เราฝึกเลี้ยงมาตั้งนานแล้วเพจเพิดเราก็ไม่รู้จะทำยังไงก็บอกกับลูกว่าเนี่ยต้องทำเพจแล้วนะ ก็เลยมานั่งคิดกันว่าแล้วจะเอาเพจอะไรจะชื่ออะไร
ครับ
คือไม่รู้เลย
ฮะ
ก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันหนูอ่ะคือพ่อเขาเป็นมุสลิม
ครับ
เอางี้แล้วกัน ฟาริดาฟาร์มปูนาเลยจบ
อ่า
เออแล้วก็เออดีเว้ยคือมันแปลก
อ่า
ฟาริดาแล้วก็ต่อด้วยฟาร์มปูนาอ่ะมันจบอ่ะจบเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็เริ่มมีคนเข้ามาซื้อเราก็เริ่มมีการสอนผู้คน
ฟาริดาอ่า มันคล้องจองด้วยอ่า
จากหลักสูตรที่เราได้จากปู
ครับ
อืม สอนร้อยคนถ้าถามว่ามีคนประสบความสำเร็จไหมมีแต่แค่สี่สิบ
อืม
อีกหกสิบจะทิ้งกลางทางคือหนึ่งไม่มีความอดทน
ครับ
เห็นเขารวยก็จะต้องขายให้ได้รวยอย่างนั้นมันไม่ใช่นะการเลี้ยงปูนาบอกเลยนะอย่างน้อยใช้เวลาหกเดือนถึงแปดเดือนนะ
อืม
แล้วครั้งแรกกับคนที่ไม่เคยเลี้ยงอ่ะให้ทดลองเลี้ยงแค่สิบคู่ก่อน
อืม ครับ
เลี้ยงผ่านแล้วเดี๋ยวค่อยมีเพิ่มระดับขึ้นไป อย่าเพิ่งลงทุนแบบตุมตามตุมตามอย่างนี้
อืม ถามคุณแม่นิดนึงไอ้เลี้ยงสิบคู่เนี่ยเรามีระยะเวลาไหมว่าทดลองเลี้ยงสิบคู่
ค่ะ อ่ะ ดีแล้วที่ถามอย่างนี้มาสิบคู่เนี่ยถามว่าทดลองเลี้ยงไว้เนี่ยเราจะที่ให้ทดลองเลี้ยงสิบคู่เนี่ยหนึ่งให้เราเรียนรู้อภินิสัยของปูสองให้เราถามใจเราเลยว่าเราอะชอบมันจริงๆไหม
ครับ อ่า
แล้วถ้าชอบมันจริงๆแล้วเราจะสามารถแปลงธุรกิจตัวนี้ให้เป็นธุรกิจขายออกได้ไหมเพื่อทำให้มีรายได้
อ่า ครับ ครับ
ไม่ใช่สักก็จะขายปูแล้วก็นั่งรอโชคชะตาไม่ใช่
อ่า ใช่ไม่ใช่
เราจะต้องมีความคิดในสมองเราว่าทำยังไง ถ้าเราขายแล้วเกิดเราไม่อยากส่งใครเราอยากจะแปรรูปเองเราจะทำแบบไหนอะไรยังไง
ครับ ครับ
เราต้องมีแนวคิดทำออกไปเถอะ
อืม
สิ่งแปรรูปเนี่ยทำออกไปเถอะ
ครับ
ไม่อร่อยทิ้งทำจนให้มันอร่อยขึ้นมาให้ได้
อืม อ่าสำคัญ
นะนี่คือ นี่คือหลักสำคัญของเรานะ
ครับ
ก็เริ่มมีคนเข้ามาซื้อพ่อแม่พันธุ์ก็เริ่มมีลูกค้าเยอะเลี้ยงปูบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าเลี้ยงปูจะต้องรอดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่นะเลี้ยงปูไปเนี่ยยังไงอ่ะ <coughs> ก็ต้องมีตายจากบ่อ ตายคือตายของเขาลักษณะหนึ่งกัดกันตายสองเครียดสลัดแขนขาทิ้งหมดเลย แต่ถามว่าตรงนี้เราทิ้งไหมเราไม่ได้ทิ้งเราก็เก็บปูตายน่ะแรกๆปุ๊บเนี่ยเราก็จะนึ่งขายก่อนกิโลละร้อย
อ่าครับ
นะยังไม่มีผลิตภัณฑ์นะกิโลละร้อย มันนึ่งบ่อยๆเข้านะคนกินก็เบื่อ
เออครับ
อ่ะ ทีนี้มาวันรุ่งขึ้นปุ๊บเขาจะไปมหาลัยเขาจะบอกแม่วันนี้ย่างปูไว้ให้หนูสองโล ฮะ ทำอะไรหนูจะทำน้ำพริกปูนาจะบ้าอ่ะจริงๆนี่เรื่องจริง
แล้ว เออเออเออ
แล้วบอกจะบ้าเหรอเขาบอกลองดูเพราะว่า
ครับ
แม่ของเนี่ยคุณยายอะนะคุณยายน้องดา
อ่าคุณยาย ครับ
เขาเคยทำน้ำพริกเผาปลาย่างขาย
อ๋อ
แล้วอร่อยมากเออ เขาก็เลยมีแนวคิดที่จะทำขึ้นมาตรงนี้
ครับ
ก็เลยไปขอสูตรยายว่าใส่ยังไงยังไงเขาก็เลยถึงบางอ้อว่าเอ้าไม่ใส่น้ำมันเหรอยาย
ครับ
ยายบอกไม่ต้องใส่เลยสูตรยายนี้ไม่ต้องใส่น้ำมันอ่ะ
ครับ ครับ
ก็เริ่มมาเริ่มทำครั้งแรกเลยสองกิโล
ครับ
เวลาลูกค้ามาซื้อปูปุ๊บก็ใส่กระปุกน้อยๆให้ลูกค้าไปชิม
ครับ
ให้หมดเลยเริ่มต้นจากสองกิโลลูกค้าจะโทรบอกน้องดารสชาติดีดีแต่พี่บอกเลยนะเศษปูมันทิ่มฟันพี่
ครับ
ทิ่มเหงือกพี่
ครับ
เราก็มาปรับพัฒนา
ครับ
จนเราเรารู้แล้วว่าต้องทำยังไงไม่ให้มีเศษปูแข็งๆทิ่มเหงือก
ครับ
อืม หลังจากนั้นจากสองกิโลก็เข้าสู่อาทิตย์ละสองร้อยโล
อืม
นะ สองร้อยโลนี่คือตัวแรกเลยนะคะ
ครับ
อันเนี้ยแต่ซูมให้ดูใกล้ๆนะอันนี้คือตัวแรกเลยตัวแรกที่เริ่มเริ่มจากสองร้อย สองกิโล
ครับ
นะตัวเนี้ยสองร้อยกิโลตัวเนี้ยจะเป็นน้ำพริกเผาปูนาย่างอันเนี้ยสูตรสูตรดั้งเดิมเลย ไม่มีน้ำมันพืชไม่มีสารกันบูดและตอนนี้ใครกินไปก็ไม่มีเศษปูอย่างที่เคยกินมาก่อน
อืม
และสมัยก่อนอ่ะเราก็จะไม่ได้ใช้แพ็กเกจแบบนี้ เราก็จะใส่กระปุกธรรมดาทีนี้ส่งพวกบริษัทสนทงมันก็จะมีหกมีเลอะเราก็ต้องเคลมลูกค้าตลอด มันก็เป็นอะไรที่มันเคลมไม่ไหว ก็มาหันใส่ถุงซิปล็อก
อ๋อ
นั่งใส่ถุงซิปล็อกเนี่ยนะตั้งแต่ทุ่มหนึ่งยันตีสี่ ออเดอร์ถล่มทลาย
อืม
ถล่มทลายจริงๆอ้าวส่งไปอ้าวซึมออกอีกอะไรอีกโอ้จนกระทั่งเราตัดสินใจมาจบที่ตัวนี้เลย
ครับ
ต้นทุนสูงขึ้น แต่เราไม่ได้เพิ่มราคาขึ้นนะก็เนี่ยจบที่ตัวเนี้ยอันนี้ตัวแรกตัวแรกเสร็จปุ๊บ ทำไงอ่ะอยากมีหลายๆตัวอ่าต่อมาก็คือตัวนี้ตัวที่สองอันนี้นะบอกเลยว่าเขาเรียกอะไรนะ
อ่าตัวท็อป
ตัวท็อปถ้าถ้าถ้าขึ้นชื่อว่าขายดีคืออันนี้ตัวท็อป อันนี้คือน้ำพริกมันปูล้วนๆซึ่งเราก็ไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่น้ำมันพืชเหมือนกันแต่ว่า
อืม
เราใช้มันปูที่เราทำเอง หรือที่ลูกฟาร์มเรามาส่งแบบสะอาดปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ สินค้าพวกนี้ส่งต่างประเทศนะ ตอนนี้ก็ยี่สิบประเทศแล้วนะอ่าเกาหลี
อืม อืม อืม
สวีเดน
ครับ
ฮ่องกงอ่าออสเตรเลียเอาแค่ห้าประเทศนะแล้วก็อังกฤษ
ครับ โอ้โห
มีหลายมีหลายค่ะมีหลาย
พี่น้องชาวสปปลาวประเทศเหล่านี้นะเป็นประเทศพันธมิตรของลาวทั้งนั้นที่ลาวมีการค้าขายแล้วมีโควต้าน่าสนใจมากเอาไปต่อ
จริง แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดใครได้กินนะแล้วจะรู้เลยว่าเอ้ยมันจริงๆมันอร่อยจริงๆแล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาเป็นตัวนี้เลย เราก็บอกกับลูกเลยว่าเอ้ยทำลองลองทำตัวนี้ดูสิตัวนี้ก็คือผงโรยข้าวแบบญี่ปุ่นซึ่งซึ่งเป็นผงโรยข้าวที่คนญี่ปุ่นไว้โรยข้าวกินแต่เราอ่ะเคยไปทำงานอยู่กับคนต่างชาติเราก็เลยรู้ว่าเออแบบไหนขั้นตอนการทำเราก็เลยมาบอกลูกลูกก็เลยใช้ปูนาเอามาแปรสภาพเป็นคันนี้นี่ขวดนี้เลย
อืม อืม
มันก็จะมีทั้งงาดำงาขาวมีสาหร่ายอะไรอย่างเงี้ยคือแปรสภาพจากเอาปูนานี่แหละมาแปรแล้วก็จะเขียนว่าไข่ปนญี่ปุ่น
โอ้
มันมีที่มาที่ไปนะคะอืมแล้วหลังจากเสร็จตัวนี้เสร็จปุ๊บก็มามีตัวนี้เลยในเมื่อปลาย่างยายขายอร่อยเราก็เลยพลิกเอามันปูใส่เข้าไป โอ้โหทีนี้กลายเป็นว่าลูกค้าโอ้ฉันชอบแบบนี้ฉันชอบแบบนี้คือมันก็จะชอบหลายแนวนะจนกระทั่งสุดท้ายปุ๊บเนี่ย
อืม
ก็มาเป็นแมงดามันปู
โอ้โห
อันนี้คนก็จะชอบความแซ่บขึ้นไปอีกอันนี้จะจะเผ็ดขึ้นมาอ่าแล้วหลังจากนั้น <coughs> ก็มาทำเป็นอ่องปูนา นะคะซึ่งใส่ทั้งกระดองกระดองเนี่ยค่ะกระดองอย่างเงี้ยค่ะ กระดองแบบเนี้ยแบบเนี้ยบอกเลยนะมีมูลค่านะกระดองแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเรารับซื้อข้าวโลละสามร้อยนะ เราแกะมันปูออกแล้วเราแกะอกปูออกแล้วซึ่งเอามาทำอ่องแบบเนี้ย แกะแบบนี้เลย นะคะ <coughs> คือทุกส่วนของปูนาไม่ต้องทิ้ง และหลังจากนั้นปุ๊บ ก็เอามาทำเป็นกะปิปู
โอ้ว่ะ
นะ นี่นะคะนี่คือเนื้อของกะปิปูดูนะคะ แล้วไม่มีสารกันบูดนะคะ อันนี้กะปิพวกนี้จะทำแบบโบราณทำเสร็จแล้วตากแดดตากเพื่อให้แดงไม่ได้มาใส่สีผสมอะไรทั้งนั้น
อ๋ออืมอืมอืม
นะคะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บอ่ะเราก็เริ่มละทีเนี้ยบ้านเราอ่ะเป็นคนที่ชอบกินส้มตำ
อ่ะ
ชอบมาก ลูกเขาก็เลยมีแนวคิดว่าเอ้ยแม่ <laughs> ลองเอาปูไปทำเป็นน้ำปูร้าดีไหม
โอ้โห
จริง
หวา
ลองนะลองลองทำลองหมักแล้วก็ไปส่งโรงงานต้มเทสแล้วส่งมาให้เรามันก็ไม่ได้เรื่องสักทีทิ้งไปไม่รู้กี่หม้อจนกระทั่งวันหนึ่งเอาใหม่ลองใหม่ ทีนี้ก็ไปให้โรงงานพัชไลให้เราเพราะเราไม่สามารถมีหม้อสตีมใหญ่ๆได้ใช่ป่ะก็ให้โรงงานพัชไลเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเขาก็ส่งมาให้เราเทส
อ่าอ่าครับ
หนึ่งสองสามว่าเออแบบไหนเราจะชอบรสชาติอ่าโอเคผ่านหนึ่ง ไม่มีกลิ่นคาว สองเวลากินเข้าไปแล้วเลยจะรู้เลยว่ามีความ มันของในตัวปูอยู่ในนี้ อันนี้คือน้ำปูร้า
อืม
ไม่ใช่น้ำปลาร้านะทำมาจากปูนาแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า
ปู <laughs> ปูลา
แล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ เฮ้ยลองมาทำน้ำปลาดูไหม เออ เราถ้าเห็นในคลิปเราจะเห็นอยู่ว่าเราหมัก
ครับครับ
เนี่ย
อ่า
ก็จะเป็นน้ำปลาปู ที่ทำมาจากปูนา ถามว่าบนหัวเนี่ยมันจะมีตะกอนตะกอนนี้ไม่ใช่อันตรายนะเป็นมันของปู
อืม
แต่น้ำปลาเนี่ยจะไปแกงไม่ได้นะ เอาไปทำน้ำพริก <laughs> เอาไปทำน้ำปลา โอเคเลยเพราะว่าเราเราเรา มันแพง มันแพงแล้วมันผลิตแล้วมันมีเลขที่อย.เสร็จ มันผลิตมาจากปูนาทั้งหมด เนี่ยค่ะ
อืม
ส่วนกระดองปูเนี่ย เรารับซื้อเข้าทั่วประเทศเลยนะทั่วประเทศเลยนะ โลละสามร้อย ซึ่งด้านใน เป็นแบบนี้ ล้างให้สะอาดแล้วไม่ต้องไปต้มนะล้างให้สะอาดแล้วแดดแรงๆอย่างเงี้ยไปครอบตากอย่างนี้เลยค่ะ ครอบอย่างนี้เลยพอกระดองหลังมันแดงๆอย่างนี้ปุ๊บเอามาใส่ถุงเก็บไว้ เอามาส่งได้เลยนะคะรับซื้อหมดแล้วก็จะมีปูดองเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยทีนี้